สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่183นะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนวใหม่นะครับ ผมจะบอกกับ FC ทุกคนอย่างนี้ว่า ช่องของผมเนี่ยผมจะสอนทุกคนเลิกพนันวันต่อวัน พวกเราแต่ละคนเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเราเล่นพนันปีไหน เล่นได้กำไรเท่าไหร่ แต่ผมอยากรู้ว่าภายใน1วันเนี่ยเราทำอะไร บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟผมทำงาน บางคนก็เล่นพนัน แล้วก็ได้กำไร บางคนก็เสียนะครับมันมีหลากหลายอารมณ์มาก ผมเคยบอกทุกคนเสมอว่าภายใน8ชั่วโมงเนี่ย เราทำงานได้ไหม เอาเวลาไปทำอย่างอื่น ให้มันดีที่สุด รักษาหน้าที่การงานของเราให้ดีที่สุดอย่าให้เสีย แล้วภายใน16ชั่วโมงที่เหลือเราต้องทำให้ได้ ล็อกเป้าคุมความประพฤติของเราให้ได้ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะไม่สามารถเลิกพนันได้ นี่คือวิธีที่ได้ผลไวที่สุด เร็วที่สุด ไม่ต้องไปมองถึง3วัน7วันหรือ1เดือน ภายใน16ชั่วโมงพวกเราทุกคนทำได้หรือเปล่า มีอยู่หลายคนมากนะครับ ส่งเรื่องราวการเสียพนันมาให้ผมวันต่อวันเนี่ย ผมได้เซฟไว้ในคอมประมาณ200คลิปนะครับเอาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ ผมไม่ปล่อยผ่านนะครับ ผมคิดว่า ทุกข้อความ ทุกเรื่องราวมันมีความหมายหมด เสีย 1,000 เสีย500ก็มีนะครับผมก็เก็บเอาไว้ แล้วผมก็จะเอามารีโนเวทหรือทำใหม่นะครับผมอยากให้ทุกคนน่ะได้ฟังในหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดเห็นนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าผมปล่อยคลิปของน้องผู้หญิงคนนี้ไป จะต้องมีคนอยากเอาเรื่องราวของตัวเองก็คือการเสียพนันวันต่อวัน มาให้ผมนะครับ เพราะมันคิดออกง่ายมาก วันหนึ่งเราไปทำอะไรเราต้องรู้แล้ว นั่นแหละครับ หลายๆคนเขาฟังเขาจะได้มาโฟกัสที่ตัวของเขาว่าเวลาขนาดนี้น้องผู้หญิงคนนี้กับน้องผู้ชายคนนี้เคยเสียจากพนันในเกมนี้นะครับมันก็เป็นแบบนี้จริงๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟังก็คือน้องเสียพนันวันเดียวนะครับ 30,000 บาท เรื่องราวของน้องจะเป็นอย่างไรภายใน1วันอ่ะเดี๋ยวพวกเราทุกคนไปฟังพร้อมๆกันนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้หนูขอมาแชร์เรื่องราวการเสียพนันใน1วันของหนูค่ะ ก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ หนูชื่อมานีวงเล็บนามสมมุตินะครับ อายุ 28 ปี ทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในเวลา 7:30 นะครับ ดูเวลาดีๆนะครับ ก่อนเข้างานครึ่งชั่วโมง หนูได้เติมเงินเข้าไปเล่นสล็อตค่ะ เกมแมวก็คือแมวนำโชคนะครับ โดยเติมเข้าไป 200 บาท ปั่นเบทละ 1 ถึง 2 บาท ตอนนั้นก็ได้ตัวกินแพงๆอยู่เหมือนกันค่ะ scatter จะมาแต่ก็ไม่มาทำท่าลีลามากค่ะ และก่อนเข้างาน 5 นาที หนูก็บวกมา 120 บาท แต่ก็ไม่แจ้งถอนค่ะ เอาไว้ใน user ค่ะ เอาไว้เล่นตอนเที่ยงค่ะ และพอเข้างานไป ก็ไปโฆษณาบอกเพื่อนๆว่า ฉันปั่นสล็อตเกมแมว เช้านี้บวกมา 120 บาท เดี๋ยวตอนเที่ยงจะจัดอีกรอบ และก็พากันเมาส์มอยเรื่องการพนัน และหนูก็ทำงานมาเรื่อยๆ พอตอนพักเที่ยง หนูกินข้าวที่โรงอาหารประมาณ 20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็หาพื้นที่ส่วนตัวนะครับ วงเล็บหาที่นอนนะครับ คนอื่นเขาพักผ่อน ส่วนตัวของหนูหารายได้จากสล็อต จากความเดิมในช่วงเช้านะครับ หนูบวกมา 120 บาทค่ะ และก็ปั่นต่อในเบสที่ 1-2 บาท ในตอนนั้นก็มีได้บ้างเสียบ้าง แต่มันก็ยังมีกำไรอยู่ จึงได้หันไปซื้อ free spin นะครับ ก็คือเวลามันบีบเข้ามาแล้วต้องรีบๆนะครับ ใน bet ละ 1 บาทก็คือ 75 บาทค่ะ รอบแรกหนูได้กำไรมา 50 กว่าบาท ก็คือมันแตกมา 125 บาทนะครับ และก็อยากได้เพิ่ม ก็เลยได้ซื้อใหม่ก็คือ 75 บาท ได้หมุนฟรี 12 รอบ ฟลุกเลยวายก็มาดีมาก ได้ตัวกินแพงๆ จนครบ 12 รอบ หนูบวกมา 422 บาท วงเล็บทั้งหมดนะครับ แต่ก็ยังไม่ถอนค่ะ และก็ได้หยุดเข้างานต่อ และก็ได้ไปโฆษณาบอกเพื่อนๆว่าตอนเที่ยง ฉันเล่นได้กำไรอีกแล้ว บวกมาอีก 300 กว่าบาท มีความสุขมากค่ะ งานก็ได้เป้า เงินก็ได้จากการพนัน สุดยอดไหมครับ เป็นเหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่า ต่อเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากค่ะพี่อ๊อฟและหนูก็ทำงานมาเรื่อยๆและก่อนเลิกงาน 5 โมงเย็นนะครับมีเวลาเหลือ10 นาทีนะครับ ก็ได้เข้าไปปั่น เบสละ 2-3 บาท ปั่นได้แค่5 ตา ได้ลุ้น scatter เลยค่ะลุ้นช่องสุดท้าย หัวใจเกือบวายสุดท้ายมันก็เข้าให้ค่ะ ได้หมุนฟรี10 รอบ รอบที่1ถึง3สถานการณ์ปกติมากไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเข้ารอบที่5เป็นต้นไป แมวก็ร่วงลงมา ได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตัวกินแพงๆ ก็แตกให้เรื่อยๆค่ะเชื่อมด้วยวายกินแบบต่อเนื่องจนครบ10 รอบหนูได้กำไรมา623 บาทค่ะ ดีใจมากค่ะวันนี้ได้กำไรพันกว่า และก็ได้ทำการแจ้งถอนนะครับ ก็คือจุดสูงสุดของคนที่เล่นพนันนะครับในยอดพันกว่าและก็ได้เลิกงานไปเดินตลาด ซื้อปลาเผา1ตัวนะครับในราคา120 บาท ส้มตำ1ครก40 บาท แล้วก็น้ำ1แพ็คในราคา55 บาทนะครับรวมๆก็200 กว่าบาทค่ะ กลับมาห้องก็ได้นั่งกินปลาเผากินส้มตำ พออิ่มแล้วก็นั่งดูเฟซเลื่อนไปเลื่อนมาสนุกดีค่ะและหลังจากนั้นก็ได้ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จก็ยังไม่นอน โลภค่ะพี่อ๊อฟ อยากปั่นสล็อตอีก ก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น300 บาทนะครับ จะเอาแค่100 200ก็พอปั่นเบสละ1 ถึง 2 บาท รอบนี้แมวเงียบเลยค่ะขาดทุนทุกรอบไม่แจกไม่แตกเลย ปั่นไปปั่นมาสุดท้ายเงินก็หมดว่าจะหยุดแต่ก็หงุดหงิดค่ะก็คือสงสัยนะครับเติมเข้าไปมาอีก300 บาทเหมือนเดิมค่ะพี่อ๊อฟมันไม่ให้แล้วเล่นไปเล่นมาสุดท้ายเงินก็หมดโดนไป600 บาทแล้ว เริ่มเครียดแล้วเริ่มเสียกำไรแล้วและก็เติมเข้าไปใหม่อีก500 บาท ถ้าหมดรอบนี้จะเลิกเลย แต่ยิ่งเล่นก็ยิ่งอารมณ์ขึ้นบทจะมาแต่ก็ไม่มามีแต่ขาดทุนสุดท้ายเงิน500ก็หมดนะครับและแล้วก็ไม่ยอมค่ะรอบนี้เติมเข้าไปเลย 2,000 ซื้อ free spin เลยนะครับ1 บาท2 บาท3 บาทก็คือไล่ตั้งแต่75 บาทไปจนถึง225 บาทนะครับ ได้กำไรบ้างวงเล็บนิดหน่อยนะครับ ขาดทุนบ้างวงเล็บเสียเยอะนะครับสุดท้ายเงินก็หมด เริ่มใจร้อนอยากตามทุนคืนเพราะยังมีเงินในบัญชีอยู่นะครับ จึงไม่กลัวอะไร ทำตามใจตัวเอง โดยในช่วงก็คือ3 ทุ่มเป็นต้นไป โอนเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆค่ะครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับยิ่งปั่นก็ยิ่งเสียหงุดหงิดอยากเอาชนะ จนผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับก็คือเวลา5 ทุ่ม หนูโดนมันกินไป 31,000 บาทนะครับ เหลือเงินในบัญชีอยู่ 8,200 บาท หนูเสียใจมากค่ะพี่อ๊อฟได้แล้วก็อยากได้อีกโลภ เคยคิดจะเลิกหลายครั้งแต่ก็เลิกไม่ได้สักทีที่ผ่านมาก็เสียไม่น้อยเลยค่ะ ยอดในธนาคารกสิกรฟังดีๆนะครับ มีตั้งเกือบ 40,000 วงเล็บในครั้งก่อนนะครับล่าสุดเหลือแค่หลักพันวงเล็บในปัจจุบันเพราะพนันออนไลน์จริงๆบ้านก็ยังไม่ได้ส่งก็คือน้องยังไม่ได้ส่งเงินกลับบ้านเลยนะครับค่าเน็ตก็ยังไม่ได้จ่ายของใช้บางส่วนก็ยังไม่ได้ซื้อเข้าห้องนะครับดูแล้วน่าจะไม่เหลือเลยค่ะนี่ก็คือเรื่องการเสียพนันใน1วันของหนูค่ะวงเล็บก็คือ24ชั่วโมงนะครับเป็นกำลังใจให้หนูในการเลิกพนันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับทุกคน ถ้าพวกเราทุกคนเนี่ย เข้าใจชีวิตของตัวเองในแต่ละวันหรือวิธีเลิกพนันวันต่อวัน เราก็ไม่หมดเงินนะครับ อย่างที่ผมเคยบอก เหตุผลที่ทำให้พวกเราเข้าเล่นเนี่ยคืออะไร หลักๆเลยก็คือเพื่อนเรา เราเห็นเพื่อนเราเล่นถูกต้องไหมทีนี้เราก็อยากเกิดความโลภอยากได้เหมือนเขา แล้วต่อมาก็คือการมีเวลาว่างเห็นไหมผมบอกว่าให้ทุกคนดูเวลาดีๆก่อนเข้างานครึ่งชั่วโมงน้องผู้หญิงคนนี้เอาเวลาว่างไปปั่นสล็อตณตอนนั้นเราอยากแล้วเราต้องข่มความประพฤติของเราให้ได้ เราต้องรับความอยากให้ได้ รับความทรมานความกระวนกระวายให้ได้ ถ้าอยากเล่นจริงๆค่อยมีความคิดไปเล่นพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราต้องไม่โอนไม่ฝากห้ามเติมเด็ดขาด แล้วพอถึงวันพรุ่งนี้เราก็ค่อยไปเล่นเมื่อรืน โกหกพฤติกรรมของเราไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราทำได้ในแต่ละวัน ผ่านไป1อาทิตย์นั่นหมายความว่าเงินของเรามันจะทรงตัว ก็คือเราไม่ได้เล่นจิตใจของเรามันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ง่ายๆ ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเบสิกการเลิกพนัน 16 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องเอาให้ได้ เอาให้อยู่ วิธีเนี้ยได้ผลดีที่สุดนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคนเสมอ คนไหนที่หมดใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งด่าตัวเอง อย่าเพิ่งโทษตัวเอง เราหมด100,000เราหมด1 ล้าน หรือบางคนหมดหลายล้าน ยังมีคนที่เขาเล่นอยู่ แล้วเขาหมดมากกว่าเรา แต่คนคนนั้นน่ะเขายังไม่ได้พร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเข้ามาในช่องของผม ถ้ามีเมื่อไหร่ผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่าในโลกนี้ไม่ได้มีเพียงตัวเราเพียงคนเดียวนะ ที่หมดจากพนัน เรามีเพื่อนร่วมเคียง เรามีเพื่อนร่วมเดิน ให้กำลังใจกันไปนะครับ อย่าว่ากัน อย่าด่ากัน วงการนี้เข้าแล้วออกยาก แต่ไม่ใช่ว่ามันจะออกไม่ได้เลย แต่พวกเราทุกคนเนี่ยชอบเอาเชือกเนี่ยมาใส่ในข้อมือของเรา ตัวผมพยายามบอกว่าเนี่ยเราต้องเอาเชือกออกมาอย่างนี้นะ อย่าไว้ในมือ สักวันหนึ่งมันมีโอกาสที่เราอ่ะจะเอาเชือกไปรัดมือตัวเอง ตอนนี้มันกำลังหลวมอยู่ แต่พอเล่นไปนานๆอ่ะเราก็จะเริ่มเสียแล้วเชือกมันก็จะเริ่มมัดมือเราสุดท้ายเราก็แก้ไม่ได้นะครับ บางคนเนี่ยเขาเคยตัดเชือกให้ วงเล็บก็คือญาติพี่น้องเนี่ยช่วยเคลียร์หนี้สินให้แล้ว ก็จงอย่าเอาเชือกมาใส่ใหม่นะครับ หลุดแล้วหลุดเลยนะครับ เพราะการพนันเนี่ยมันคือบ่วงที่รัดพวกเราเนี่ยจนเราดิ้นไม่หลุดนะครับ การพนันเนี่ยถ้าติดแล้วเนี่ยมันหนักกว่าการติดยาเสพติดอีกนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับทำตามวิธีที่ผมบอกเลิกพนันวันต่อวันนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนโอเคผมต้องขอจบเรื่องราวการเสียพนันวันต่อวันของน้องผู้หญิงคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าใครมีเรื่องราวการเสียพนันวันต่อวัน ก็แชร์มาได้เลยนะครับ จะเสียมากหรือเสียน้อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะทุกคลิปหรือความในใจของคุณ มันจะช่วยเตือนทุกคนนะครับ ว่าการพนันเล่นไปแล้วก็ไม่เหลืออะไรจริงๆนะครับ นอกจากความเสียใจความทรมานที่พวกเราได้รับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โอเค ผมต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ